พบกับช่อง เกษตรพืชและผักนะครับ มาดูครับเมื่อคืนฝนตกครับ คืน ตีสี่ตีสี่กว่าๆหล่มสักเพชรบูรณ์ครับ หมู่สองตำบลหล่มสักเอา อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ฝนตก สบายเลยครับแปลงนี้หยอดตั้งแต่ยี่สิบสามมีนาครับตอนนี้เดือน เดือนกับสองสามวันครับ เมื่อคืนฝนลงอย่างแรง อันนี้ไม่รู้เขาเกี่ยวกันหรือเปล่า โอ้ฝนตกหนัก ไม่ได้ใส่น้ำเป็นอาทิตย์เลยครับสบายเลย ที่ไหนฝนตกบ้างครับ เมื่อคืน ไม่ได้แปลอื่นครับตกตีสี่กว่า ไปก็น่าจะ ตีห้ากว่าสว่างแล้วก็เลยไม่มีใครไป ไม่มีใครได้อื่น แต่เย็นนี้คนเต็มป่าแน่นอน ครับคลิปนี้ สั้นๆครับ ดูข้าวโพดครับ อันนั้นหยอดวันที่เท่าไหร่วะเนี่ย แปลงนี้ข้าวโพด เกี่ยวเอาเม็ดครับ แต่แปลงนู้นข้าวโพด ข้าวโพดอะไรขายต้นสดเลี้ยงสัตว์ครับ ไร่ละหมื่น หมื่นสี่ สบายครับไม่ได้ใส่น้ำอีกนาน เป็นอาทิตย์เป็นสิบวันนั่นนะครับ ฝนตกเปียกทั่วถึงครับ น้ำ แปลงนี้เขาปลูกขายเลี้ยงสัตว์ เกี่ยวต้นสด ฝนตก ล้มไปนิดนึงครับ นี่ครับ ความเสียหายนิดหน่อย นิดหน่อย นี่พันอะไรนะลืม ครับ คลิปสั้นๆครับไม่มีอะไรคลิปนี้ มาดู ข้าวโพดโดนฝนเฉยๆครับ ก็มารับชมฝากกดติดตามด้วยครับช่องเกษตรพืชและสัตว์ นี่ครับ ฝนตกทำให้ข้าวโพดล้มนิดนึงครับ หมู่สองตำบลบ้านหวายอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ครับคลิปนี้ ไว้เท่านี้ครับสั้นๆ เข้ามารับชมฝากกดติดตามด้วยครับ